ีครับวันนี้เรามารีวิวสัตว์กันนะครับตัวแรกก็คือบัฟเฟิลควายบัฟเฟิลนี่บรูบัฟเฟิลลควายสีน้ำเงินนี่ไดโนเสาร์เลสไดโนเสาร์ Dog. Yellow dog. Feet. Pa. Orange feet. Green horse. Green horse. Elefant, Zahn, Krau, Ruhr, Buffalo, Dinosaur, Eile โอเคถ้าแบันี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย